Don't touch my.
ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับ มิสเตอร์ Gaming Thailand นะ ไม่ได้อัปโหลดวิดีโอนานแล้ว วันนี้เราจะมาโหลดกัน ดูนะ ผมทำเองนะ ร้อยหกสิบสองก็ อืม ประมาณนั้นนะอืม ไอ้กำลังจะฟาดแล้วเออจะเออเออไม่นะเออ ตายลงกับลงตายฮะเอ้ย ลูกกระสุนมันมาทางนี้ไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เออไม่ทันซะงั้น เออ อ่ะลุกกันสิ ฮะ เราเกิดใหม่แล้วเนี่ย หยิบดาบหยิบขวานแล้ว อืม นายทำอะไรเนี่ย ฉันจะฆ่านายต่อเฮ้ย ไปซะ ฮะเออจะเอ้ย ฉันมีพลังเวทมนต์ฮะ ไม่นะ โอ้หนีละ ไปซะ เออ ตายละ เย้
คิดถึงเลย
นะ ฮะ
We are friends.
เงียบๆสิคุณ อืม
หยุด
โอเค นะ ต่อมาเราจะมาดูมินิเกมกันนะ มินิเกม อืม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การทำการ์ตูนไว้ด้านล่างนะ เอ้ย ทิ้งลิงก์แอปนี้ไว้ด้านล่างนะ เขาชื่อว่า Stick Fighter นะครับแอปนี้นะ โยนไป เออเฮ้ยจะเอ้ย รับแล้ว <laughs> นายเป็นหลังนายเนี่ย กับรถฉันแล้วนะ ฮะเฮ้ยทำไม่ได้ ท่านพระเจ้าเอาขวานมาส่งมาฉันไม่ได้มาขวานผมนะ ไม่ได้ เฮ้ยฟังไว้เถอะนี่คือปืนเฮ้ย เอาไป เฮ้ย แต่ผมไม่ เออ ฮะขอบใจมากนะ ฟาดซะ เอือ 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 ปืนดีว่ะ อืม เล่นเล่นเล่นนำส่งให้เทพเจ้าดีกว่า ก็ลงมาอีกครั้งเพื่อมาเต้นตึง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  อืม อ่า ลงมาสิ ลงมา ผมเสกอะไรดู ดาบมา นี่ เฮ้ยงงเอือกูนี่เองเอือโยนไฟใต้ไปไกลเลย เออไปซะ เย้ นะก็ ผมก็เป็นคนทำเองผมภูมิใจในนี้นะครับ โอเค บ๊ายบายนะครับ ก็สำหรับนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจค่ะจะใหม่ส่วนลิงก์ อันนี้ก็ผมจะมา อ่า เดี๋ยวผมมาสอนทำก่อนนะ วิธีการนะเมื่อคุณเข้ามาอย่างนี้นะครับ ให้กดบวกนะ กดตัวบวกหรือ new เขียนชื่อของคุณนะ คุณชื่ออะไรก็ได้ อืม นะ กดโอเค นะ กดเข้าไปในรูปอันนี้ ก็กดรูปดินสอครับ นี่ รูปดินสอตรงนี้ ส่วนไอ้ตัวมุมไอ้ตัวนี้ครับสามารถขยับเคลื่อนเยื่อนได้นะครับ ส่วนไอ้ตัวที่เป็นรูปคนแล้วก็มีตัวบวกนะ มันมีสติ๊กนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะฮะ ต่อมาก็อันนี้ผมอย่าไปยุ่งกับมันนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไอ้ก็อันนี้คือลูกศรคือกดไปข้างหน้าหรือฉากต่อไปนะลูกศรกดข้างหลังหรือถอยหลังมาฉากนั้นนะฮะ ก็คุณก็จะได้ฉากเหมือนผมแล้วนะ ก็เดี๋ยวลิงก์อันนี้ลิงก์แอปนี้จะทิ้งไว้ด้านล่างนะฮะ แต่ผมไปโหลดในอินเทอร์เน็ตนะไม่รู้ว่า Google เอ Play Store จะมีไหมนะ ก็คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe นะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วย บายบาย